มาพี่น้องมากินข้าวกับ แม่กับลูกกับหลานครับนี่ครับน้องบอลแซ่จอยแม่มะริครบทีมมื้อนี้ แม่ได้หยังแนะนำเนี่ยครับ
คั่วไข่
หัวไข่
คั่วคั่วไก่สูตรน้องท่านจอย
หัวหัวไก่
อืมแล้วก็
อืม แล้วก็เอ่อ
ผัดไก่ใส่น้ำมันส้ม
ผัดไก่เส้นออมโซ
น้ำมันเศร้า
ปลาร้าสับอือหือ
ถึงมาลูกเยอะแล้ว
กับผัก อันนี้ผัก
ผักติ้ว
ผัก ผักติ้วครับกับมะเขือหัวหอม มามากินข้าวน้ำกันแซ่บๆพี่น้อง น้ำท่วมหมดเลยได้เหรอจอย
น้ำไหลไหล
หืม
น้ำ ไหลมามา นี่หน้าวันนี้ก็หัวมาหอนอยู่
น้ำท่วมหมดเลยได้เหรอลูก แถวนี้เนี่ยฝากงานไปนี่ฝากเซ่ไปนี่ ท่วมหมดแล้ว
เรื่องนี้แหละฝนเสียงฝนแบบแห้ง
เปียงฝนเนี่ยครับแต่หน่อยไม่ได้เปิดพัดลมเลยแต่หน่อยหนาวเป็นคนขี้หนาว โอ้หัวใครยังเสีย แต่หน่อยซิมแล้วเด้อมันเป็นมาประทับใจซิม อืม
โอเคไปลูก
นี่ก็ ปลาร้า ปลาร้าครับ
รู้สึกว่าไม่เทียนอยู่บ่
นี่เหรอ
เทียนบ่
อันนี้พัก พักติ้วเหรอฮะ
อืม
พักติ้วมีสองสองอย่างเนาะแม่
สาม
สามอย่าง
สามไม่น่าจะนะ ผักติ๋วส้มมีผักติ๋วนอนแล้วก็มีผักติ๋วแดงกินบ่ได้
อืม ผักติ้วแดงกินได้ปะ
อืม
กินได้อยู่นะ
อืม อยู่ป่ามันมีแบบคล้ายๆผักติ๋วนอนแต่มันเป็นผง
เด้อ
แต่มันข้างล่างเป็นผง ที่สามผักติ๋ว
ก็ กินกับปลาร้าครับ แซ่บขนาดพี่น้องฟังเสียงฝนเลย
ขนาดอยู่ในบ้านเลยนะ
ตกอยู่เมื่อคืน ขนาด ขนาดนี้เท่าเนี่ย ดังช่ำนี่ แต่เงินอื่นน่ะเนาะ
แต่เราออกมาข้างนอกดังอยู่
อืมดังแค่
เดี๋ยวก็มา ทำมาให้ตกแห้งเนาะ
อืม เฮียนผมอ่ะ พยาบาลประกาศผมไม่ได้ยิน นอกจากเราข้างนอก เห็นบ่น้องบอล เห็นหรอลูก อืม อันนี้มันต้องเผ็ดลูก เพราะว่ามันกลัวนะ ถ้ามันบ่เผ็ดมันกินยาก
ไม่เขาไปเหนือไงวะ
อืม อืม
มันนี้จำไปหน้าจำคนนี้ออมบ่ได้เลย ก็ใส่เกลือ นะ วันนี้จอย
เราเอาชุดมาใส่ใส่ นะ คือเอานี่หรือเปล่า
บ่อันนั้นเรียนเอาเองเด้
บ่ได้ซื้อ บ่ได้เอาเองเลย
ก็
ครับ
ใส่ในสปีกตัดลงบนเกลือ
อืม เจ้า
เออเขาเคยเห็นอยู่ อืม นี่หน่อยจำมาเลย
มีตอนนั้นซา ตอนซาลานะเว้ย
อืม
อืม
โอ้ว่าผู้ใดดำหน้าสวย ได้เห็นบอลเอิญ บอลเอิญ ยังกว่าบอลเอิญยังกว่า ผู้ว่าบ่แม่น
กำนัน
กำนัน ผู้ว่า เอาฝึกแน่อ๋อผู้ว่า
เรื่องข้างนอก
อืม อืม
อันนี้ก็คือเลย
ดีใจเป็นนายอำเภอ
เป็นตัวที่ไม่
เขาเลย อืมอร่อยครับสุด แบบละ
บอกให้
เขาใต้ลูกเขาใต้เขาอีกแล้ว
อิ่มไหม
กินแบบ
วันนี้อิ่มอ่ะ ก็จะไปไตกบ
กิน
อือหือ
คนละสามคน
อืม เขาก็แซ่บเลย
ตัวไส้เนี่ยลูก
เมื่อว่า
มันไม่เยอะ
แถวนี้ครับ
โอ้ กินถือพริกดิบมันเผ็ดเนี่ย
พริกก็ใส่ พ่อก็บ่เห็น
ขอใส่
อืม ผัดเครื่องในดอง แม่ผัดจะมือเศร้านี่เครื่องในดอง แม่บ่ค่อยได้อยู่บ้าน เลยบ่ค่อยกินข้าว
ไปอำเภอฝนก็ตก
ว้าย
ตาหน่อยเปลี่ยนเสื้อสามชุด
อืม
เลือกเสียเลือกเสีย
ตกมันมือ แล้ว ตื่นขึ้น ไปส่งน้องบอลไปโรงเรียน ชุดหนึ่งแล้ว เอา กลับมา พาตัวไปอำเภออีก ชุดหนึ่ง ผมแบบ
กลับมาไปหน้าอีก
อืมไปหน้าอีกชุดหนึ่ง
ว่าสิไปว่าสิไปเบิ่งน้ำแกง
อืม
อย่างมันด่างมันแข็ง
ไปกินก๋วยเตี๋ยวอีกชุดหนึ่ง
ไหนละพ่อ
เนี่ย
ใช่จ้ะ
จะไปกินเผ็ดได้หรือ เข้าไปเผ็ดผม อืม เอา
นี่มันกินนี่แหละมันถือพริก มันโดดจังหวะ อืม
พ่อคือว่าเผ็ดวะ เป็นไงก็เด็กหน่อยบอกว่าคือกันนะ สีล่ามาสีล่ามาดิ ว่า หามึงเอ้ยดูมึงกินบ่ได้นั่นน่ะ มึงกินถือพริกมันก็เผ็ดอีกเนาะนิดหน่อย
มันมันถือพริก
อืม
ปกติก็กินได้อยู่
อืม คนเฮามันล่ามาอะไร บางเทีก็ว่าบ่สนใจลูก ลูกของแม่นะ
นั่นเรียกแต่ว่า
แม่ใจป้อนกับเขามันก็บ่แม่นแล้วนะ
เรียกแต่ว่า น้องบอลเป็นลูกคนนี้หน่อยเป็นลูกเลี้ยงเฮาบ่ฮักปานใด
อืม
เป็นลูกแม่มานี่นี่แหละใช่ไหม
โอ้แซ่บ
โอ้เดี๋ยวคนไหม อืม
อ่า
แซ่บบ่
ใจไป ไปกับลูกเหรอ
ใส่ถุงบ่
อืม ลูกไปมึง ว่า ตากบมันเป็นยังไง
จะได้มากตัวหนึ่งแกงเกลือ ลุง จอยจะจับให้ลุงได้ล่ะ
อ่า
ให้ลุงจับเอาเอง เขาว่า
โอ้หุงข้าวหลายมัน
เออเออ
นะ
ก็ก็
เป็นหน่อยมากินข้าว โอ้ย แซ่บ ปลาร้าแซ่บครับคุณผู้ชม
นี่กินลูก
อืม
นมจืดอะไรในตู้เย็นบ่
อือหือ ไก่บ้านแซ่บขนาดเหนียวนุ่ม มันเหนียว นุ่ม เพราะอะไร เฮ้ย ขาไก่เนี่ยเออ เมื่อในแห่งพี่น้อง สุดยอด อืมอะไร ใส่กับต้นหอม
อืมเป็นแล้ว
อือหือ จักแซ่บบ่แซ่บแบบนี้
ขยะในครัวลูก
ค่อยไปเทมมือได้ลูก ได้ถุง ถุงขยะอยู่หน้าบ้านเลยบ่ ถุงขยะอยู่หน้าบ้านลูก อืมค่อยไปเทม อืมครับ หมูประชด นี่นะ
เออหัวสด หมูสวยกลัวๆมันจัง
เนี่ย
จังหนังหน่อย
อืม เป็นแบบว่า
อืม
น้องบอลเพชรพี่น้อง
ปากแดงต้องนะ กินลูกโดดแล้วโดดได้
อือ
ก็ให้นางกินข้าวแซ่บ
อืม
ก็จะอิ่มแต่บน
สุดยอดมา
ร่วมโดดเด้อ
อืม เรียนรู้เลยจ้ะ หัวใคร ใช่ เปล่าไปเรื่อย
พอเป็นไปสุดแล้ว
มันคือการมาบอล
คือกันกับผักชี
มันมันจะลงผักเหรอ
คือกับ
อ๋อ
อืม
พี่น้อง น้องบอลตัดคือลูกโดดเนี่ย
เออ
มันเลยเผ็ด
ยืยืมกันกับผัก
เผ็ดคัก เดี๋ยวว่างยาบอล เดี๋ยวว่างบึ้ม มันไม่ได้เผ็ดเนื้อมันเผ็ดเนื้อ
อืมเฮ็ดนี่
อืม
อันนี้แซ่บอยู่เอาไว้มื้ออื่นเอาไว้ เอาไว้ เอาไว้กินไว้กินไว้
อืมไม่กินของเขาเนื่องจากอะไรบ้าง ดีก็กินหมูย่าง หมูย่างที่ไร้วิญญาณของชีวิตจิตใจ
หมูปิ้ง
หมูปิ้ง
ซื้อมาจีใหม่กินใหม่เดียวอยู่สองใหม่
มันมีชีวิตจิตใจ โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามแมวเล็กคนบ้านสวัสดีครับ โอ้โหโหดแน่